ตะาเมียวตะาเมียวเมย์เราทุกคนเนาะแดมารินกับตะาเมียวเนาะหลานสาวสุดหน้าห้างนะห้างเลยเนาะอายุสองปีเนาะแต่ก็ห้องควัวทุกอย่างเนาะเป็น่ยังอีดายิ้มหวานแท้ใหญ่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 จากโมงขี่นอนมาดิจากโมงขี่นอน Ủa, chạy quá nhàng nó Rồi, nhàng hả chị tâm nạ. quá. nằm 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 con kia đưa nó. nằm nằm đã. nằm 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 hả? Đi đâu bảo? nằm nằm nó, nằm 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 ตาแมีวตามวเบอรเตามีว,<า>ว,มวให้ยังอยู่อีล่มันนี่ลุงมาดินนำด้วเมือนนะมันจกไไนักปะนี่ยมันไ,ไหนเ<า>นี่ยอนี้ตมียวคนขี้ดือนะ้อสบายดีทุกคนตอนนี้ยจอกับน้องตามี้วนะเต่ามีวคนงาม <c oughs> ตอนนี้เราก็อยู่บ้านเดาดูนาะ ตอนเช้าๆเลยตอนนี้เมื่คอ,นอ,นอคืนนี่คือบ่นอนเป็นยังนะคือบ่นอนเมื่อคืนนี่เฮ้ไอ้ไรคือบ่านนอนเก๋าเนี่ยอันนี้อุ้งสองปีหนะ่อยหนูหินหนูหินหรออีลาเป็นหนูหินเหรอ